สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อย โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราช100 ปีทรงวางพวงมาลัยที่หน้าพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงวางพวงมาลัยที่หน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศิริราชบำรุงเวชทรงเปิดบริษัทศิริราชบำรุงเวชจำกัดซึ่งเป็นบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมของศิริราชมูลนิธิ จัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนกิจการต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อศิริราชบำรุงเวช มีความหมายว่าบริษัทที่ศิริราชมูลนิธิตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการแพทย์ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.มาประดับด้วย เปิดอย่างไม่เป็นทางการมาเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 จำหน่ายเวชภัณฑ์ทางการแพทย์เวชสำอางของที่ระลึกยาตำรับศิริราชและยาแผนปัจจุบันมีเภสัชกรประจำร้านคอยให้คำปรึกษาแนะนำเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาและวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหยุดวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 2 โอกาสนี้ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรรองประธานกรรมการศิริราชมูลนิธิกราบบังคมทูลเบิกศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์เหลือพรปุณกันเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อช่วยเหลือการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ของโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี 2564 มีวาระต่างๆอาทิผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิปี 2564 ตลอดจนพิจารณางบประมาณปี 2565 กองทุนพระราชทานโรงพยาบาลศิริราชจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อจัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์การแพทย์สำหรับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา มีการดำเนินการตามพระราชประสงค์เรียบร้อยแล้ว โครงการพระเมตตาสมเด็จย่าและโครงการสนับสนุนการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะในโรงพยาบาลศิริราชเนื่องในวาระครบ 100 ปีพระประสูติกาลสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ความคืบหน้าโครงการรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงและค่าใช้จ่ายสูงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรปี 2563 ถึง 2566 กองทุนรับบริจาคเพื่อการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิดทั้งในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและโรงพยาบาลต่างๆปี 2563 ถึง 2564 รวมทั้งก่อสร้างปรับปรุงห้องตรวจรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ห้องแรงดันลบ ICU สนามและอื่นๆ การจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นทั้งในโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลทั่วประเทศจำนวน 144 โรงพยาบาล ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศลตั้งขึ้นเมื่อปี 2512 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการอบรมศึกษาและค้นคว้าวิจัยให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยตลอดจนร่วมมือส่งเสริมและประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นๆในด้านการส่งเสริมสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัยรวมทั้งการรักษาพยาบาลอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชโอรสาราม วัดราชโอรสารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นวัดโบราณที่มีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทอง ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงเป็นแม่ทัพคุมพลไปสกัดทัพพม่าทางด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรี ได้เสด็จมาประทับแรมที่หน้าวัดจอมทองแห่งนี้ ภายหลังจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงพระราชทานนามว่าวัดราชโอรสหมายถึงวัดที่พระราชโอรสทรงสถาปนาขึ้น การตกแต่งวัดส่วนใหญ่เป็นศิลปะแบบจีนแต่ยังคงความงดงามของศิลปกรรมไทยไว้ด้วยเป็นการประยุกต์ศิลปกรรมที่ประณีตและเป็นสัญลักษณ์แห่งศาสนสถานได้อย่างสง่างาม